สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มิตรรักนักลงทุนทุกท่านนะคะ ช่วงนี้แอดไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ดูเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขการลงทุน แอดก็ไม่ว่างนะคะทำการจดสถิติอยู่นะคะ หลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งไปจดสถิตินะคะ แอดก็เจอชุดตัวเลขนะคะ ที่น่าติดตาม เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ชุดตัวเลขน่าติดตามก็คือ ถ้าเลขคู่นี้ คู่เด่นคู่นี้มานะคะ เพื่อนๆจะต้องตามเลขชุดไหนนะคะ รับรองไม่เกิน3รอบจะมาแน่นอนนะคะ เลขชุดเด่นที่แอดเจอนะคะ เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ เลขชุดนำชุดเด่นที่แอดเจอชุดที่1ก็คือ เลขนี้ค่ะ41นี่นะคะ41อีกชุดหนึ่งก็คือ0 3 8 5แบบนี้นะคะ ตามที่แอดจดสถิติไว้นะคะ ถ้าเลขชุดนี้มานะคะ เลขตามของเขาจะมาแน่นอนนะคะ ชุดที่1คือชุด41นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเลขชุดนี้นะคะ เลข41นี้มาคู่กันนะคะ จะเป็นเลขท้าย2ตัว หรือว่าเป็น คู่หน้าแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็น คู่หลัง แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตามเลขชุดที่แอดจะบอกนี้ได้เลยนะคะ ถ้า41มา เทคนิคนี้นะคะนำไปใช้ได้กับ หุ้นหวยที่ออกเป็นรอบนะคะ อย่างฮานอยนะคะฮานอยพิเศษฮานอย ปกติฮานอย VIP แบบนี้นะคะ หรือว่าหุ้นที่มีช่วงหุ้นเช้าหุ้นบ่ายหุ้นเที่ยง หุ้นเช้าหุ้นเที่ยงหุ้นบ่ายหุ้นเย็นแบบนี้นะคะนำไปใช้ได้นะคะ สมมุติรอบเช้า คู่41มานะคะ เพื่อนๆจะต้องตามเลขชุด10แต้มค่ะ10แต้มมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ เลขคู่กันที่บวกกันได้10แต้ม19 28 37 46และ55นี่นะคะ นี่ก็บวกกันได้10บวกกันได้10บวกกันได้10ทีนี้แถมให้อีกก็คือ10 20 30 40 50 60 70 80 90และ00นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็น เลขคู่นี้มานะคะ สามารถตามชุดนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 15 ชุด 15 ชุด ทั้งหมดก็จะลงทุนประมาณ60 บาท นะคะ แบบนี้ต่อไปเลขชุดนี้ค่ะ ถ้าเห็นเลขชุดนี้มาคู่กันนะคะ อาจจะเป็น0 3 0 8 5 8 0 5แบบนี้นะคะประมาณนี้เห็นเขามาคู่กันนะคะหรือว่ามาทั้ง3ตัวเลยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องตามเลขชุดนี้ค่ะ เพื่อนๆจะต้องตามเลขชุดนี้นะคะก็มี0 3 0 5 0 8 3 4 3 5 3 7 3 8 5 8 0 0 3 3 5 5 8 8 8 9แบบนี้ค่ะ เลขชุดนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็น คู่ใดคู่หนึ่งมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่08นะคะเพื่อนๆสามารถตาม นำทั้งชุดนี้ ไปตามได้เลยนะคะตามได้ ไม่เกิน3รอบมาแน่นอน ส่วนมากจะรอบถัดไปก็มาเลยนะคะชุดนี้นะคะถ้าเป็น เลข3ตัว อาจจะนานๆมาทีนะคะ3ตัวก็เอา3 4ตัวนี้นะคะไปจับชุด แต่2ตัวนี้มาแน่นอนนะคะ3ตัว แบบนี้ เพื่อนๆอาจจะจดสถิติไว้นะคะจดสถิติไว้ว่า เลขชุดนี้มาแล้ว รอบแรกแล้วรอบต่อไปมาจริงหรือไม่นะคะ ก็ลองจดกันดูนะคะ ส่วนมากที่แอดจดก็คือมาบ่อยนะคะก็เลยนำ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมาเป็น หามเป็นตองอย่างเงี้ยนะคะ 2ตัวมาบ่อยกว่า3ตัวนะคะ3ตัวก็ นานๆจะเข้าที แต่ถ้าเข้าก็จะเข้าเลขชุดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ สถิตินี้ ดีมากเลยนะคะแอดได้เงินหลายรอบแล้วจากเลข2ชุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ แอดจะทิ้ง ภาพไว้แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆควรจะมั่นใจก่อนถึงจะลงทุนเยอะๆนะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจจดสถิติไว้นะคะ แล้วก็นำมาเทียบกับ เลขชุดเด่นที่ แอดนำมาแบ่งปันนี้นะคะ คลิปนี้ จะไปแล้ว ไปทำสถิติต่อนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอให้ถูกเลขถูกหวยกันทุกวันนะคะ มีเงินมาซื้อข้าว มีเงินมาใช้หนี้กันนะคะ มีเงินเหลือเก็บเหลือกิน ลงทุนแบบมีสตินะคะ เพื่อนๆจะมีเงินใช้ทุกวันแน่นอนนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกท่านค่ะ